โอเค วันนี้มาดูชุดใหม่ของ Doctor Strange กันนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าชุดนี้เนี่ย คนค่อนข้างที่จะตื่นเต้นนะครับ คือ วันก่อนที่ผมไลฟ์เนี่ย เปิดให้โหวตกันว่าอยากดูตัวไหนก่อนนะครับ มีวองกัปตันอเมริกา Doctor Strange Doctor Strange เนี่ย คนโหวตไปประมาณ 250 คนนะครับ ชนะผลโหวตไปแบบ 70%แสดงว่าคนน่าจะตื่นเต้นแล้วก็ hype กับ Doctor Strange ชุดใหม่มากๆนะครับ เพราะว่าบอกเลยว่า ชุดเก่าของ Doctor Strange เนี่ยคือทำไว้แย่มาก คือแทบจะกลายเป็นมีมเลยนะครับสำหรับ Doctor Strange ชุด Death of Doctor Strange เนี่ยก็คือ ตีกันทั่วกลุ่ม Facebook อะ หลายคนก็บอกว่ามันไม่เก่ง บางคนที่ว่ามันเก่งก็เก่ง แต่โอเคไม่เป็นไรนะครับ อันนั้นเป็นเรื่องของอดีต แล้วอีกอย่างหนึงก็คือชุดนี้เนี่ย ชุดในธีมอัปเดตของ ZOMBIE นะครับ มาเป็นวายร้ายด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนก็คาดหวังว่าโอเค รอบนี้เนี่ยมาเป็นวายร้าย น่าจะ ดูดีกว่าไหมเพราะว่าเงื่อนไขต่างๆ ก็มีเยอะกว่านะครับ แถมยังมีเงื่อนไขใน ABX ABL ที่จะต้องไปชนกับโคตร meta อย่าง Magneto จะไหวหรือเปล่านะครับ เพราะว่า Magneto เนี่ยก็คือครอง meta ABX ABL มาตั้งแต่ปลายปี 2022 แล้วนะครับ บอกเลยว่าโคตรนาน 2 ปีแล้วเนี่ย Doctor Strange จะสามารถทำได้ไหม แต่ผมอ่าน patch note ไปก็ค่อนข้างที่จะ ผิดหวัง
คือมันก็รอนานที่ผายกว่าแม่งจะไล่วงแหวนหี
เพราะว่า buff อะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันดูไม่ดีเอาซะเลยนะครับ ลองย้อนกลับไปดูได้ buff เนี่ยมันแทบจะไม่ต่างอะไรจากชุดเก่าชุด Death of Doctor Strange เลยนะครับ แต่อันนี้มันก็เป็นการ proof theory หนึ่งของผมที่ผมได้พูดไว้ก็คือในเรื่องของการอ่าน patch note ในเรื่องของการdetermine ว่า ตัวละคร ไหนจะเก่งหรือไม่เก่งเนี่ยมันสามารถคาดเดาได้ 80-20 นะครับ ก็คือ patch note เนี่ยมันจะให้ข้อมูลเราประมาณ 80%แล้วก็ skill animation อีก 20%นะครับ ผม คิดว่า Doctor Strange จะไม่เก่งจากการอ่าน patch note แต่กลายเป็นว่า skill animation ของเขานะครับทำมาดีมากๆ รอบนี้ คือเล่นง่าย กดง่ายนะครับ แล้วก็เป็น skill animation ที่กว้างแล้วก็นานทำให้ Doctor Strange เนี่ยเก่งขึ้นจากยูนิฟอร์มเก่า อย่างแบบผิดหูผิดตาเลยนะครับ คือผมค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะครับที่ Doctor Strange มันเก่งขึ้นขนาดนี้ ผิดกันกับกัปตันอเมริกาที่ผมค่อนข้างที่จะคาดหวังแล้วก็เดาไว้เลยว่ากัปตันอเมริกาเนี่ยน่าจะมาเป็น meta ใหม่ หรืออย่างน้อยน่าจะเก่งมากๆตัวหนึ่งนะครับใน PVE แต่ว่ากลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยกัปตันอเมริกาใน PVE ก็คือเป็นตัวละครที่กากเหมือนเดิมนะครับต้องรอดูว่าใน PVP เนี่ย performance ของเขาจะเป็นยังไง แต่ว่าอันนี้ก็คือ PSI ไว้ก่อนเลยเผื่อใครรอดูกัปตันอเมริกานะครับกัปตันอเมริกากากแล้วก็ไม่สามารถมาแทน meta ABX ABL ของ Doc Ock หรือแม้แต่ Hulk ได้เลย โอเค Doctor Strange นะครับรอบนี้เนี่ย skill tier 3ก็ไม่ได้ปรับนะครับ Artifact ก็ไม่ได้ปรับ ผมเลยค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์มากเลยว่า ทำไมมันถึงเก่งขนาดนี้ หรือทำไมมันถึงเก่งขึ้นขนาดนี้ เพราะว่า buff มันแทบจะเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ มีการ bump up แค่ไม่กี่อย่างนะครับ Artifact ไม่ได้ปรับ skill tier 3ไม่ได้ปรับ skill tier 4ก็ไม่ได้ปรับนะครับ skill tier 4 Doctor Strange เนี่ยคือเป็น skill tier 4ที่แย่ที่สุดในเกมนะครับ no doubt ผมกล้าพูดเลยว่า Doctor Strange คือเป็นตัวละครที่มี skill tier 4โคตรแย่แบบแย่มากๆนะครับ แย่กว่าตัวละครที่ เป็น tier 4ชุดแรก ๆ ของเกมอีกนะครับผม artifact ของเขาเนี่ยก็คือไม่จำเป็นเลยนะครับ คือถามว่ามีจะก็ดีไหมมันก็ดีแหละ ถ้าเกิดเราขึ้น tier 4ก็ควรจะมี artifact อย่างน้อย 4 ดาวอย่างที่ผมเคยพูดไว้นะครับ และตอนนี้เนี่ยผมใส่เป็น 6 ดาว ซึ่ง 6 ดาวเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะทำงานได้แบบ consistent นะ หรือว่าไม่ใช่ว่ามันจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เพราะว่า artifact ของเขาเนี่ยเป็นactivation rate นะครับ ก็คือมันจะมีโอกาสติดเมื่อเราใช้ time freezing เพราะฉะนั้นเนี่ย artifact ของเขาเนี่ย มันนอกจากจะมีเงื่อนไขในการใช้ที่ยากแล้วนะครับ พอเราติดหรือว่าเราสามารถใช้มันได้แล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีอะไรมาก โดยเฉพาะใน PVE เนี่ยแทบจะไม่ได้มีประโยชน์เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ามีก็ได้ไม่มีก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ แล้วในคลิปนี้เนี่ยผมอยากจะทำให้มันเข้าถึง แล้วก็อยากจะให้คนดูรู้สึก relate กับวิดีโอได้มากที่สุดนะครับ คือผมสามารถไปขอยืม ID พี่ในกิลบอกว่า พี่ครับเดี๋ยวขอลองไปเล่น ID Doctor Strange Gear Brilliant เอามาทำรีวิวหน่อย แต่ว่ารอบนี้เนี่ยผมตัดสินใจจะใช้เป็น ID ตัวเองนะครับ เพราะว่ารอบก่อนเนี่ยผมแทบจะไม่ได้ปั้น Doctor Strange อะไรไว้เลย เพราะว่าตัวมันไม่เก่ง ผมเลยใส่ไว้เป็นแค่เกียร์ม่วง Mighty ธรรมดานะครับ แล้วก็ Odin Blessing เนี่ยคือเป็นแค่ 6 ดาว 5 ดาว ไม่มี Odin Blessing เลยนะครับ ผมพยายามจะทำให้มัน กึ่งๆว่าเป็นสายฟรีกับสายเติมอยู่ตรงกลาง ก็คือมันดูแฟร์ๆดีอะเพราะว่าคนที่มี ID แน่นๆ หรือมีเกียร์ม่วงหลอมเยอะๆอะไรเงี้ยเขาเข้ามาดูก็อาจจะรู้สึก relate ได้ แต่ถ้าเกิดคนที่เป็นสายฟรีมี ID ไม่ได้โหดมากเข้ามาดู แล้วก็ไม่ได้ใส่เป็นเกียร์ม่วงหรือไม่ได้ใส่แบบ max build สัสๆอะไรเงี้ยมันก็อาจจะรู้สึกว่าโอเคไม่ได้ห่างไกลเกินเอื้อมเกินไปนึกไหมถ้าเกิด get ที่ผมพูด คอมเมนต์หน่อยแล้วกัน ผมพยายามทำให้คลิปนี้เนี่ย เป็นแบบ อยู่ตรงกลางอะนึกออกไหมบิวมันจะไม่ได้โหดเวอร์จนเกินไป แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากดูคลิป Doctor Strange ที่เป็นแบบบิวแน่น ๆ เลยแบบแน่น ๆ เลยแบบเกียร์ม่วง Brilliant Odin Blessing 20 เมตรเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงแยกไว้ให้นะครับ แล้วก็ตัวของเกียร์ม่วงรอบนี้เนี่ยเป็นแค่เกียร์ม่วง Mighty 160 ซึ่งเป็น option ที่ต่ำที่สุดของเกียร์ม่วงนะครับ คือมันห่างกันตั้ง 40%นะจากเกียร์ม่วงที่เป็น n w 200 แต่ว่า ถามว่ามันส่งผลเยอะไหมมันส่งผลต่อคะแนน ABX ABL แน่นอน แต่ว่าโหมดอื่นมันจะไม่ค่อยส่งผลเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นให้รู้ไว้เลยว่าถ้าเกิดเกียร์ม่วงเนี่ยผมสามารถรีหาได้ n w 200 เนี่ย มันจะเพิ่มคะแนนให้คุณใน ABX ABL ได้ประมาณแบบแสนสองแสนเลยนะครับ หรืออาจจะมากกว่า 300,000เลยด้วยซ้ำแล้วแต่ผมไม่เคยลองเหมือนกันไม่เคยลองเทียบกันชัดๆ option uniform รอบนี้นะครับผมก็จำไม่ได้แล้วว่ามีตัวอะไรบ้างมี Mantis นะครับ Odin Jean Grey Spectrum แล้วก็ Hulk ก็คือมีแค่ Spectrum ที่ไม่ดีตัวเดียว ถือว่าโอเคนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมพูดไปนะครับ คือเวลาจะไปดูคลิปช่องไหนอะหรือว่าไปดูรีวิวตัวละครช่องไหนอะ ถามเจ้าของช่องหรือว่า หยุดคิดสักแป๊บหนึ่งว่าเขาให้ดูคอลเลกชันไหมหรือเปล่านะ เพราะว่าบางทีเขาเล่น Doctor Strange ได้แบบ 16 ล้านใน ABL เล่นได้แบบ 19 ล้านใน ABX อะแต่เขามีเจาะ 35 แล้วเขาไม่ให้เราดูอะอันนี้คือผมให้ดูเลยว่าคอลเลกชันเนี่ยผมมีเจาะเพิ่ม 5%นะครับ มีโจมตีเพิ่มขึ้น 30%นะครับ ประมาณนี้ แล้วไอ้แถบข้างหลังเนี่ยก็มีพวกแบบตีไวไลเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าอันสุดท้ายเนี่ยของผมเป็นเพิ่ม damage elemental นะครับฉะนั้น Doctor Strange เนี่ยจะไม่ได้โจมตีเพิ่ม โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคนะครับ มาเริ่มกันที่ Knull นะครับ เอาจริงๆ Knull เนี่ยมันง่ายไปแล้วสำหรับตัวละคร tier 4สมัยนี้นะครับ แล้วก็สำหรับ ID ผม แต่ว่าอยากมาลงให้ดู และกันว่ามันเป็นยังไงบ้าง ซึ่งเอาจริงมันก็ง่ายเกินไปแหละนะครับ จริงๆ ด่านนี้เนี่ยมันเป็นเงื่อนไขของวายร้ายนะ แต่ว่า Doctor Strange เนี่ยก็เปลี่ยนเป็นวายร้ายแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะมีข้อดีสำหรับคนที่ขึ้น tier 4แล้วเป็นสายไต่บอส Legend นะครับ คืออาจจะสลับเล่นชุดฮีโร่ชุดวายร้ายได้ เพราะว่าพูดตามตรงถึงแม้ว่าชุด Death of Doctor Strange มันจะไม่ได้เก่งเท่ายูนิฟอร์มนี้เนี่ย แต่มันก็ยังเป็นตัวละครที่สามารถทำ damage ได้โอเคนะครับ คือ มันก็มีตัวละครที่เก่งกว่า มันเลยไม่เก่งนะตอนที่มันมา แต่ว่านั่นแหละ คือมันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะflexible ก็คือสามารถสลับเปลี่ยนไปได้ระหว่างวายร้ายฮีโร่อันนี้คือหนึ่งในข้อดีของมันนะครับ แล้วก็ ผมรู้สึกว่าชุดนี้เนี่ยมันเล่น one time ได้นะครับ เพราะว่า skill อะไรหลายอย่างเนี่ยมันสามารถตัดได้เลยทันทีนะครับ skill 3 skill 2ก็สามารถตัดได้เลยทันทีนะครับ แล้วก็ skill 5ด้วยเช่นเดียวกัน ผมเลยคิดว่าถ้าเกิดเป็นสายไต่บอส Legend แบบเน้นบอส Legend เลยเนี่ย หรือว่าบางคนที่ยังไม่ได้มีเกียร์ม่วง สามารถใส่ one time ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเทียบกันโอเบลิสกับมินิม่วง ใส่ one time 200 มันจะดีกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ต้องการเอาไปลง ABX ABL เนี่ยก็จะแนะนำเป็นเกียร์ม่วงนะครับ อันนี้ก็คือเป็นนาวด่าน 94 ก็ถือว่าไม่ได้เลวร้ายมากนะครับ อันนี้เนี่ยจะทำให้เห็นเลยว่า Doctor Strange เนี่ยถึงแม้ว่าตัวละครมันจะดูเป็นแบบ ได้รับการอัปเกรดครั้งยิ่งใหญ่คือเก่งขึ้นจากยูนิฟอร์มเก่า แต่ว่ามันก็ยังมีข้อเสียที่ผมคิดว่ามันติดตัว Doctor Strange มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วก็คือตัวละครมันนะครับ ตายง่ายมาก คือเป็นตัวละครที่บางมากนะครับ บางพอๆกับ Ghost Rider สมัยแบบชุดเก่าเลยอะ มันบางมากแล้วก็ในเรื่องของการเอาตัวรอดในเรื่องของการ heal เนี่ยมันก็มีไม่ค่อยเยอะนะครับ อันนี้คือเป็นข้อเสียของ Doctor Strange ที่ต้องระวังเลย เพราะว่า เดี๋ยวจะให้ดูมันจะมีช็อตที่ผมแบบโดนนิดเดียวแล้วก็ตายเลยนะครับ ไม่เหมือนกับตัวละคร tier 4หลายตัวที่แบบอย่างโอดินกาโมรากัปตันมาเวลอะไรเงี้ยเนี่ยเห็นไหม ตายโคตรง่ายนะครับ พวกแบบตัวละคร tier 4ที่มันมี heal ใน skill tier 4อันนี้คือแบบโอ้โหเอาใจผมเลยผมชอบตัวละคร tier 4ที่มี heal ใน skill tier 4มาก แต่ Doctor Strange นะครับ heal ใน skill ของมันเนี่ยค่อนข้างน้อยแล้วก็ไม่ได้มีตัวของแบบ defensive ability หรือว่าไม่ได้มี skill ป้องกันอะไรอื่นๆเลยที่จะมาช่วยทำให้ตัวละครมันสามารถ ยืนรับ damage หรืออาจจะบางทีแบบโดนตีครั้งเดียวแล้วไม่ตายอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือข้อเสียของมันนะครับว่ามันค่อนข้างที่จะบาง แล้วก็ ด้วยความที่ว่าผมใส่เป็นเกียร์ม่วงนะครับ แล้วเราก็รู้อยู่แล้วนะว่าเกียร์ม่วงเนี่ยมันไม่ใช่เกียร์สำหรับสายลงบอสเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย performance ของเกียร์ม่วงไม่ใช่ performance ของเกียร์ม่วงสิ performance ของ Doctor Strange หรือว่า damage ที่นางทำออกมาใน Boss Legend นะครับ มันจะไม่ได้โดดเด่นมากขนาดนั้น เพราะว่าแน่นอนรู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดอยากจะไต่ Boss Legend ก็ควรจะเป็นตัวของเกียร์ธาตุเกียร์ชมพูหลอม เกียร์แดงหลอมอะไรเงี้ยนะครับผม แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือตัวของ Doctor Strange ก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะเคลียร์ phase ของแคงที่เขาจะ warp เราไปในอีกมิติหนึ่งอะเคลียร์ค่อนข้างไวนะ เพราะว่า skill มันมีแบบ damage ทิ้งท้ายไว้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็น skill ที่สามารถตัดได้หลาย skill นะครับ ก็คือจากที่เห็นในคลิปเลยว่าผมผ่าน phase นี้ไปได้ไวมากๆ เพราะเห็นไหมว่า ผมสามารถใช้ skill 4แล้วก็สามารถกด V-pad อะขยับ แล้วก็ ทำให้ phase เนี่ยมันจบได้ไวมากๆ ผมไม่แน่ใจว่าจะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจยังไงนะ แต่ว่านั่นแหละ skill มันดูสร้างมาดีจริงๆรอบนี้นะครับ skill 4เนี่ยก็เป็น skill ที่มีแอนิเมชันนานแล้วก็ยาวมาก ผมแอบค่อนข้างเสียใจนะ หรือแอบค่อนข้างผิดหวัง คืออยากให้มี one time ติดมาให้หน่อยนะครับ ใน skill 4จะดีมากๆเลย แล้วก็ แต่จริงๆผมก็แอบคาดหวังว่า skill 4ของ Doctor Strange เนี่ยมันก็ผมอยากให้มันเป็น skill ที่มันยิงค้างไว้อะเหมือน skill 5ของ Hulk เหมือน skill 5ของ Cyclops แบบไม่ติดยูนิฟอร์มอะนึกออกใช่ไหมผมว่าถ้าเกิดมันยิงค้างไว้นี่น่าจะสนุกกว่านี้นะครับ แล้วก็นั่นแหละมันควรที่จะมี one time ให้นะครับ Doctor Strange เนี่ย ทำให้ผมเห็นเลยว่าโอเค ถึงแม้ว่า buff มันไม่ได้เปลี่ยนมาก มันยังสามารถเก่งได้จากการแค่ทำให้ skill แอนิเมชันหรือว่าเปลี่ยน skill แอนิเมชันของมันให้มันเล่นง่ายขึ้นดูดีขึ้น แล้วก็สามารถจ่าย damage ได้มากขึ้นนะครับ กรณีนี้เนี่ย เป็นกรณีเดียวกันกับของ Wolverine นะ เพราะว่า Wolverine เนี่ยยูนิฟอร์มเก่านะครับDeath of Wolverine ป่ะ มันเป็นยูนิฟอร์มที่เล่น PvE ไม่ได้เลย คือเป็นยูนิฟอร์มที่ถูกสร้างมาสำหรับเล่น PVP อย่างเดียวแบบ PVP อย่างเดียวเลย แล้วทีนี้พอชุดใหม่มาเนี่ยเขาเปลี่ยน skill ให้มันเล่นง่ายขึ้นจ่าย damage ง่ายขึ้น ตัดง่ายขึ้น มีฮิตมากขึ้นอะไรเงี้ย กลายเป็นว่า Wolverine นะครับถึงแม้ว่าแทบจะไม่ได้มี buff ที่เป็นสาย PvE เลย แต่ตอนนี้คือกลายเป็นว่าสามารถเล่นได้ทั้ง 2 สายแล้วนะครับ Doctor Strange ก็คือกรณีเดียวกันเลยนะครับ อันนี้เป็นตัวของ c o v e r Grave กับ Proxima ด่าน 9 ซึ่งผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะน่าสนใจเพราะว่า มันเป็น ด่านที่ Doctor Strange เนี่ยแพ้ทางสายนะครับ ผมใส่ sup เป็น Mystique มาตัวหนึ่งนะ เพราะว่าคิดว่าถ้าเกิดไม่ใส่ sup เนี่ยอาจจะดูใจร้ายเกินไป เพราะว่าบอสตัวนี้เนี่ยก็พูดได้ตามตรงว่ามันยากเอาเรื่องเลยนะครับ คือตอนแรกผมคิดว่ามันก็คงจะไม่เท่าไหร่หรอก Black Swan เรายังตีไหวเลยขึ้นไปตั้งชั้น 30 กว่า แต่ว่าอันเนี้ยคือยากจริงนะครับ แล้ว Doctor Strange เนี่ยก็คือเป็นตัวละครที่ถือว่า ลงบอสนะ ถ้าเกิดให้ผมสรุปนะสำหรับสายลงบอสอยากปั้น Doctor Strange เอาไว้ไต่บอส คือถ้าเกิดคุณจะเลือกใส่เกียร์ม่วงเนี่ยผมว่า Doctor Strange ก็คือจะทำงานให้คุณได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ แต่อาจจะไม่ได้รู้สึกว่าแบบโหหวือหวามาก คือมันก็คงจะไม่ใช่ เหมือนแบบ Miles ใส่เกียร์ธาตุ Rogue ใส่เกียร์ธาตุหรือว่า แบบ Human Torch อะไรเงี้ยหรือแบบ นึกออกใช่ไหมคือมันไม่ได้เป็นแบบสายตีบอสจ๋าขนาดนั้น เพียงแต่ว่ามันทำได้ดีในเลเวลของมัน คือแบบทำได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณใส่เป็นเกียร์แดงเกียร์ชมพูหลอมซึ่งผมคิดว่ามันเล่น one time ได้ก็อาจจะทำได้ดีมากกว่าเดิม คือ damage มันก็จะแรงขึ้นแหละ แต่ที่ผมใส่เกียร์ม่วงเนี่ยหรือว่าผมเชื่อว่าหลายคนจะใส่เกียร์ม่วงเพราะว่ามันเอาไปลงได้หลายโหมดมากกว่าที่คุณคิดนะครับ คือมันไม่ใช่แค่เป็น meta หรือว่าไม่ใช่แค่ลงบอสได้ดี เอาจริงๆจะเรียกว่าเป็น meta ในบอส Legend ก็ไม่ถูกหรอก เพราะว่ามันก็ไม่ได้ meta ขนาดนั้นแค่มันลงบอสได้ดีในระดับหนึ่งแต่ว่า Doctor Strange ที่ผมคิดว่ามันควรใส่เกียร์ม่วงแล้วไม่ควรไปใส่ one time เนี่ยเพราะว่ามันเก่งทั้งแบบพวกแบบ Dispatch Mission Shadowland Dimension Rift อะไรเงี้ยแล้วก็โหมดใหม่โหมดซอมบี้เนี่ยมันก็ควรที่จะเล่นเป็นเกียร์ม่วงนะครับ แล้วก็ยังมี ABX ABL อีกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมพูดถึงที่หลังแล้วกัน โอเค ก็ถือว่าทำได้ดีมาก ๆ นะ Doctor Strange ในตัวของ c o r Grave กับ Black Swan สามารถจบได้ก่อน100 วินะครับ อันนี้เนี่ยเป็นดอร์มามูนะครับ ซึ่งเป็นวันที่ Doctor Strange เนี่ยชนะทางสาย ผมอยากทำให้มัน real ที่สุด เพราะฉะนั้นผมจะจับคู่แบบ 3 คนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเลือดบอสเนี่ยก็จะมี เยอะกว่าเดิมนะครับ แล้วอันนี้เนี่ยผม สุ่มมาเจอคนไทยด้วยมั้ง แต่ผมก็ภาวนาในใจนะว่าแบบขอให้อย่าโหดเลย ขอแบบอย่ามาแย่งเราทำ damage เพราะว่าถ้าเกิดนึกภาพแบบว่าถ้าเกิดเขาทำ damage แบบ 80%อย่างเงี้ยเราจะมารีวิวยังไง แต่ก็โอเคเขาทำ damage กันแค่ประมาณคนละ 10-20%ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ถือว่าเราได้โชว์ความสามารถของการแบกดอร์มามูโดย Doctor Strange อันนี้ก็คือเป็น intention ของผมแหละนะครับผม เห็นปะ มันไม่ได้เวอร์จนเกินไปอะแต่ว่ามันก็ลงได้ดีมากๆ แต่ว่าถ้าเกิดผมใส่เป็นกีม่วง Brilliant ถ้าเกิดใส่เป็น Odin Blessing 20 Max เนี่ยผมเชื่อว่า Doctor Strange นะครับจะสามารถจบ phase แรก ได้ภายใน combo เดียว โดยไม่ต้องใช้ skill tier 3ไม่ต้องใช้ skill tier 4เลยนะครับอ่ะแล้วผมพูดถึง skill tier 3ไปยังน่าจะยังนะ คือ skill tier 3ของ Doctor Strange นะครับมันค่อนข้างที่จะนานแล้วก็ damage แทบจะไม่มีเลย ผมเลยคิดว่าเราควรที่แค่จะตัดเอา buff เฉยๆก็คือตัดทิ้งเลยนะครับแต่ว่าอย่างไร ABX เนี่ยเราจะไม่ตัดทิ้งเลย เราจะรอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะไปพูดถึงตอน ABX อีกทีหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดในเรื่องของการลงบอสเนี่ย มันอาจจะมีบางจังหวะจริงๆที่แบบ buff เกียร์ยังไม่ติดเราอาจจะกด skill tier 3ได้ แต่ว่าถ้าเกิดในสถานการณ์ส่วนใหญ่อะผมจะกดตัดทิ้งเลยนะครับ ต่อมาใน ABX นะครับ อันนี้มันค่อนข้างที่จะ พูดยากนิดนึงเพราะว่ามันต้องชนกับ Magneto ซึ่งเป็นโคตร meta เลยนะครับ Doctor Strange เนี่ยไม่มีสกัด ใน week ของซีซั่นเผานะครับผม แล้วก็เหมือนจะมีแค่สกัดเดียวมั้งใน ABL ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าหงุดหงิดมากสำหรับตัวละครที่จะกลายมาเป็น meta ใน ABX ABL แล้วมีสกัดไม่ครบหรือว่ามีสกัดน้อยมากเนี่ย ตัวของ Magneto นะครับมีสกัดทุกซีซั่นเลยใน ABX แล้วก็ขาดสกัดใน ABL ไปแค่1ซีซั่นแต่ว่า Doctor Strange เนี่ยขาดสกัดใน ABX ด้วยนะครับ แถมขาดสกัดใน ABL ด้วย อันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่น่าหงุดหงิดมากๆนะครับ แล้วเราก็รู้กันอยู่แล้วว่า ABX ในสมัยนี้เนี่ยเราจะไม่อยากเปลี่ยน striker นะครับ เรายังอยากจะคงใช้ Ghost Rider หรือว่า Black Widow เป็น striker ให้กับเราอยู่ เพราะว่ามันช่วยในเรื่องของการทำคะแนนเยอะมากๆจริงๆนะครับ แล้วส่วน skill tier 3ของ Doctor Strange ใน ABX เนี่ย ผมจะแนะนำให้กดแต่ไม่ใช่แบบกดตัดทันทีเลย คือมันต้องรอให้มีวงเวทขึ้นมาที่พื้น เพราะว่ามันช่วยทำ damage ได้ระดับหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็น combo ของ Doctor Strange นะ ก็จะเป็น 5 นะครับ 2 3 4 หรือว่า 3 2 4 ก็ได้ แต่ว่าต้องดูดีๆ เพราะว่ามันจะมีความแบบ correlate กับการกด skill tier 3 skill tier 4 ต้องรอดูด้วยว่า skill ไหนมันให้เกียรติ skill tier 3 หรือ skill tier 4 มากน้อยขนาดไหน มัน ABX ABL มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะพูดยาก ผมว่าเราต้องเล่นให้ชิน แล้วก็เล่นให้ คล่องเองอะแล้วมันจะรู้เองว่าต้องกด skill ไหนต่อกด skill ไหนต่อมันเป็นเรื่องที่แบบมาสอนกันตรงๆไม่ได้นะครับแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือผมฝึกเล่น Doctor Strange แค่วันนี้วันเดียวนะครับก็คือฝึกเล่นไปแค่ไม่กี่ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้จะไม่ใช่การเล่นที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมฝึกเล่นอีกสักวัน 2 วันเนี่ยก็อาจจะสามารถทำคะแนนได้มากกว่าเดิมเพราะว่าพูดตามตรงว่าตอนนี้เนี่ยผมก็ยังเล่น Doctor Strange ได้ ไม่ได้เก่งไม่ได้ช่ำมากเท่าไหร่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมสรุปให้แล้วกันว่าใน ABX นะเอาแค่ ABX ก่อนนะครับใน ABX ของ Doctor Strange นะครับผลลัพธ์ก็คือเสมอกับ Magneto คะแนนจะน้อยกว่าหรือมากกว่าเนี่ยมันอยู่หลายปัจจัยนะครับแต่ถ้าเกิดเอา ID เดียวกันมาชนนะครับคือแบบของเหมือนกันบิวเหมือนกันทุกอย่าง อย่าลืมนะครับว่า Doctor Strange เนี่ยมีตัวของ Collection และ Magneto ไม่มีนะครับตอนนี้เนี่ย Doctor Strange ใน ABX นะครับ ส่วนมากมันคะแนนเสมอกับ Magneto นะครับจากที่ผมไปลอง test มาหรือว่าจากที่ไปเห็นพี่ในกิลด์เขา test มาให้ดูเนี่ย Doctor Strange คือคะแนนเสมอนะครับอาจจะมีบางคนที่เล่นได้มากกว่าหรือน้อยกว่า Magneto ประมาณ 2-3 แสน แต่ว่านั่นแหละให้รู้ไว้ด้วยว่า Doctor Strange นะครับมี Collection แสดงว่าเราจะสามารถ assume ได้เลยว่า Doctor Strange นะครับยัง ไม่เก่งเท่า Magneto เพราะว่าถ้าเกิดเราพูดถึงคนที่ไม่ได้มี Collection เลยเนี่ย Magneto ชนกับ Doctor Strange ยังไง Magneto ก็ชนะนะครับแต่ว่า Doctor Strange เนี่ยชุดนี้นะครับถือว่าเป็นการอัปเกรดมาก ๆ เทียบกับยูนิฟอร์มเก่า เพราะฉะนั้นผมหมายความว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้อยากปั้น Magneto คุณไม่ต้องการที่จะซื้อแพ็ค Epic Quest แพ็ค Deluxe นะครับ เพราะมันก็ค่อนข้างที่จะเก่าแล้วมันมา 2 ปีแล้วนะครับ อาจจะมีตัวละครใหม่ที่เก่งกว่ามาได้แบบตอนไหนก็ได้อะคุณสามารถเลือกที่จะปั้น Doctor Strange แทนได้ คือเหมือนเป็น option ทางเลือกสำหรับคนที่ไม่ได้มีชุดเทศกาลหรือว่าไม่ได้อยากที่จะปั้น Magneto นะครับ คือมันเท่ากันอาจจะห่างกันไม่กี่แสนนะครับสำหรับ ABX แต่ว่า ABL เนี่ยเป็นโหมดที่ Doctor Strange นะครับจะมาแทน Magneto ได้เลยนะครับแทนได้เลย แต่ว่านั่นแหละคือมันมาแทน Magneto แล้วนะครับแต่มันสกัดได้แค่2ซีซั่นอันนี้ก็คือเป็นอะไรที่น่ารำคาญมากๆ แล้ว Doctor Strange เนี่ย ตอนนี้นะครับผมต้องใส่ Ghost Rider มาเพื่อที่จะเป็นการ boost up คะแนนของผม ผมจะต้องใส่ Strife มาเพื่อที่จะเอามาสกัด จริงๆ ถ้าเกิดใครมี Magneto เนี่ยสามารถเอา Magneto มาใส่เพื่อที่จะมาสกัดบอสได้ เพราะว่า Doctor Strange นะครับไม่ได้มีตัวของ Fracture วันนี้ นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือทีมนี้เนี่ยเรามี support แค่ตัวเดียวนะครับก็คือมีตัวของ Mysterio ตัวเดียว ถ้าเกิดเป็นวันที่ Doctor Strange สามารถสกัดเองได้เนี่ยหรือว่าถ้าเกิด Doctor Strange นะครับมี ability ครบๆเนี่ย Doctor Strange จะสามารถเอา Cyclops มายืนช่วยเพิ่มพลังโจมตีแค่อีก 30 5%นะครับ30%แล้วก็ไซล็อกไซล็อกหรือไซคลอปไซคลอปตัวนั้นเนี่ยอาจจะยังสามารถใส่ตัวของ CDP of Liberation เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังสามารถเพิ่มคะแนนให้ Doctor Strange ได้มากกว่านี้อีกนะครับ อันนี้คือข้อเสียของตัวละครที่จะกลายเป็น meta และไม่มีสกัดในครบทุกซีซั่นหรือว่าอย่างน้อยผมขอเลยแค่2ซีซั่นแต่ Doctor Strange เนี่ยเหมือนจะมีแค่1ซีซั่นใน ABL ซึ่งเป็นอะไรที่น่ารังเกียจมากๆนะครับ อันนี้คือข้อเสีย แต่ว่าในข้อดีเนี่ยก็ต้องพูดตามตรงเลยว่า Doctor Strange นะครับมันเล่นง่ายกว่า Magneto ใน ABL มากๆ ใน ABX นะครับ Magneto กับ Doctor Strange เนี่ยไม่ได้เล่นยากง่ายแตกต่างกันขนาดนั้น แต่ว่าใน ABL นะครับ Magneto เป็นตัวละครที่เล่นยากมากๆ เทียบกับ Doctor Strange เนี่ย Doctor Strange เนี่ยเล่นง่ายมากกว่าประมาณ 2-3 เท่าเลยนะครับ คือ combo มันค่อนข้างที่จะ straight forward เพียงแต่ว่าเราต้องค่อนข้างที่จะเรียนรู้ในระดับหนึ่งว่าเราต้องกด skill ไหนก่อน แล้วค่อยกด skill ไหน แต่ว่าหลักๆเนี่ย combo มันก็จะเป็นประมาณ5 2 3 4 คือเราจะลง skill 4ตลอดนะครับ แล้วเราจะเปิดด้วย 5 หรือว่าเปิดด้วย 3 เปิดด้วย 2 เนี่ยมันก็แล้วแต่ ว่าเรามี skill อะไรเหลืออยู่นะครับ เพราะว่า skill 5เนี่ยมันเป็น skill ที่มี cooldown นาน สังเกตได้เลยว่าผมจะมีหลายๆช็อต หรือว่ามันจำเป็นต้องกดแหละที่คือมันจะมีบาง combo ที่จะกดได้แค่ 2 3 แล้วก็ 4 นะครับ คือ skill 5 มันจะ cooldown ไม่ทัน ซึ่งอันนี้คือเป็นเรื่องปกติ ถ้าเกิดใครถามว่า แบบ cooldown จะเล่นแบบ 5 แล้วรอ 5 อีกรอบนึงได้ไหม มันก็ได้แหละ แต่ว่ามันจะเสียเวลามากๆนะครับ ใน Boss Legend อาจจะทำได้ แต่มันก็ยังเสียเวลาอยู่ดี แต่ว่าใน ABX เนี่ย เวลาเป็นเงินเป็นทองมาก เราจะไม่ยอมปล่อย หรือว่าเราจะไม่ยอมเสียเวลาแม้แต่วินาทีเดียวนะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ Doctor Strange นะครับ ก็คือ skill V-Pad ของเขาเนี่ยมันช่วยมากๆในเรื่องของการเคลื่อนที่ เพราะว่าบางทีเราสามารถใช้ skill V-Pad นะครับเคลื่อนที่ไปเก็บลูกบอลได้ หรือบางทีเนี่ยเราอาจจะยังไม่อยากเก็บบอลตอนนั้น เพราะว่า skill เรายังไม่พร้อมนะครับ เรารู้กันอยู่แล้วว่าในเรื่องของการเก็บบอลหรือว่า buff Odin Might ใน ABL เนี่ยมันส่งผลต่อคะแนนของเราเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในช่วง 30 วิสุดท้าย
ถ้าเกิดบอลตกใส่หัวเราเนี่ยก่อน เวลาที่เราจะพร้อมหรือว่าถ้าเกิดบอลตกใส่หัวเราตอนที่ skill เรายังไม่พร้อมหรือว่าเราติด buff เกียร์อยู่หรืออะไรก็ตามเนี่ยมันจะทำลายคะแนนหรือว่ามันจะส่งผลแย่ต่อคะแนน ABL เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มี skill VPAT มาช่วยเคลื่อนที่ในการที่จะเคลื่อนที่ไปเก็บบอลหรือว่าเคลื่อนที่ไปรับบอลเนี่ย หรือว่าเคลื่อนที่หนีออกจากบอลเนี่ยมันเป็นอะไรที่ช่วยเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับ ABL เนี่ยตัวละครที่สามารถลงได้ถึง 14 ล้านโดยม่วง Mighty เนี่ยเป็นอะไรที่ เวอร์มากๆนะครับแบบโคตรดีอะคือผมแทบจะนึกไม่ออกเลยว่ามีตัวละครไหนที่สามารถใส่ม่วง Mighty และเป็นม่วง Mighty option ต่ำๆแล้วสามารถลงได้ถึง 14 ล้าน อันนี้คือแบบโคตร impressive เลยนะครับ
โอเคนะครับ มาต่อกันในโหมด ZOMBIE นะครับ ซึ่งเป็นโหมดใหม่หลายคนรู้สึกน่าจะสนุกนะ แล้วก็ รู้สึกท้าทายแล้วก็ enjoy กับโหมดใหม่มาก เพราะว่าโหมดใหม่เนี่ยนอกจากมันจะให้ของรางวัลคุ้มแล้ว มันยังมี mechanic ที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจอีกนะครับ อันนี้เนี่ยผมเอามาเล่นในด่าน 64 เลย เพราะว่าผมอยากจะโชว์ให้เห็นว่า Doctor Strange เนี่ยเก่งในโหมดนี้มากแค่ไหนนะครับ มันเป็นตัวละครที่เก่งมากจริงๆ แล้ว ผมก็อาจจะ เห็น จากโหมดนี้นะว่าทำไมทีมงานถึงเลือกที่จะไม่เปลี่ยน skill tier 3 Doctor Strange เพราะว่า skill tier 3 Doctor Strange นะครับถึงจะเป็น skill ที่เก่ามากมาจากปี 2018 แต่กลายเป็นว่า skill tier 3 ของ Doctor Strange นะครับมันมีประโยชน์แล้วมันก็มี damage ที่แรงมากๆในโหมดนี้นะครับลองดูเอาเองแล้วกัน แต่ว่านั่นแหละ มันเป็น skill ที่แรงมากๆ ผมก็เลยคิดว่าเออหรือว่านี่จะเป็นเหตุผลที่ทีมงานรู้แหละว่า skill มันเก่า รู้แหละว่า skill มันไม่เก่งในโหมดอื่น รู้แหละ skill tier 3ของ Doctor Strange เนี่ยมันเบาชิบหายใน ABX แต่ว่าเขาเลือกที่จะเก็บไว้เพื่อที่จะเอาให้ Doctor Strange เนี่ยมาเก่งในโหมดนี้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็คือเป็นข้อสันนิษฐานของผม แต่ว่าเอาจริงผมก็ว่าไม่หรอกแม่งคงแค่ขี้เกียจทำเฉยๆนะครับ แต่ว่า Doctor Strange นะครับเก่งมากคือด่าน 60 เนี่ย เมื่อวานผมไปดูไลฟ์ของหลาย ๆ ช่องมา แล้วก็ไปดูคนพูดกันในกลุ่ม Facebook หรือแม้แต่กลุ่มไลน์ของคิวผมเองก็ตามหลายคน ค่อนข้างที่จะมีปัญหาหรือว่าผ่านไม่ได้ผ่านยากจังเลยใช้ตัวอะไรผ่าน Doctor Strange นะครับผมสามารถเล่นได้ผ่านได้โดย ใส่มาแค่ support อ่ะคือไม่ได้มีตัว damage อีกตัวหนึ่งมาช่วยด้วยซ้ำนะครับสามารถลงผ่านด่าน 64 ได้แบบสบายๆมากๆ คือผมตั้งใจลงด่านของกัปตันอเมริกาแหละเพราะว่ามันเป็นด่านที่ชนะทางสายนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าถ้าเกิดผมใส่เป็นเกียร์ม่วง Brilliant หรือว่า ยัดของแน่นกว่านี้เนี่ยจะสามารถลงได้ชั้นสูงกว่านี้ หรือว่าจะสามารถ เล่นเคลียร์ได้คะแนนเยอะกว่านี้หรือว่าอะไรก็ตามคือดีขึ้นกว่านี้แน่นอนนะครับถ้าเกิดบิวผมปั้นแน่นกว่านี้หรือว่าถ้าเกิดมีคอลเลกชันที่สูงกว่านี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตอนก่อนที่ผมจะอัดคลิปนี้เนี่ยผมไปลองด่าน 70 นะครับด่าน 70 เนี่ยเกือบผ่านคือถ้าเกิดมีเวลาให้ผมอีกประมาณสัก 5-6 วิเนี่ยผมว่าผมสามารถใช้ Doctor Strange Tier 4แบบบิวแบบนี้เลยนะครับแล้วก็สามารถเคลียร์จบด่าน 70 ได้เลย ซึ่งด่าน 70 เนี่ยก็เป็นตัวของกัปตันอเมริกาเหมือนเดิม ถ้าเกิดไปเจอฟาลคอนที่มันแพ้ทางสายเนี่ยก็อาจจะไม่ไหวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโหมดนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ทำคลิปเจาะจงเกี่ยวกับโหมดนี้นะ แต่ผมจะทำแน่นอนนะครับ พยายามเลือกตัวที่มันชนะทางสายบอส อันนี้ก็คือจะเป็นคำแนะนำที่ผมสามารถให้ได้ในตอนนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปลงลึกเจาะลึกเนี่ยผมจะทำอีกที ต่อมาคือ Dispatch ผมไม่ค่อยเอาตัวละครไหนไปรีวิวใน Dispatch แล้วนะณปัจจุบันนี้ แต่ว่าผมแค่อยากจะให้ดูว่า Doctor Strange เนี่ยมันโหดมาก มันโกงมากๆ Dispatch นะครับ ผมสามารถใช้ Doctor Strange เนี่ยเล่นโซโล่คนเดียวใน Dispatch ด่าน 13-5 โดยที่เอาตัวเองเป็น lead นะครับ ไม่มี support ไม่มี lead เพิ่ม debuff จาก White Fox ไม่มี Voodoo ไม่มี Enchantress นะครับ Doctor Strange เอาคู่กับ 2 ตัวมีมเนี่ย Wiccan กับ Hulkling เนี่ยสามารถผ่านด่าน 13-5 ของ Dispatch ได้แบบชิวๆง่ายๆเลย โดยที่ไม่มี lead sup อันนี้คือแบบ เวอร์มากนะครับ แล้วก็แบบโคตรประทับใจ คือลองคิดดูแล้วกันว่าถ้าเกิดคุณเป็นมือใหม่แล้วคุณการ์ดไม่ได้ดีเท่าผมนะครับ คุณใส่ lead sup เนี่ยยังไงก็ลงผ่านแล้วคือมันลงผ่านโดยที่แบบมีเวลาเหลือเยอะมากๆด้วย คือก็ไม่ได้เยอะหรอกแต่ว่าคือเหลือเวลามากกว่าครึ่งหนึ่งก็ถือว่าเยอะมากแล้วอะนั่นแหละ ผมใส่ Hulkling กับ Wiccan มาหรือว่าไม่ใส่ support มาเลยเนี่ยเพื่อที่จะให้ดูว่าถ้าเกิด ID ของคุณเนี่ยการ์ดยังไม่ได้แน่นเท่าผม หรือว่าไม่ได้ใส่เกียร์แน่นเท่าผม หรือว่าอะไรก็ตาม คุณก็อาจจะยังสามารถใช้ Doctor Strange ลงได้ ผมไม่รู้ว่าคุณติด Dispatch อยู่ด่านไหน แต่ว่านั่นแหละ Doctor Strange ครับสำหรับการคุมมือนะ ผมแนะนำว่าต้องคุมมือนะสำหรับ Doctor Strange เป็นตัวละครที่ เก่งมากๆสำหรับ Dispatch แต่ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดปล่อย auto เนี่ยมันจะสู้ทอกับ Rogue ได้ไหม แต่ถ้าเกิดคุมมือเนี่ย คืออันดับต้นๆแน่นอนนะครับดูดิ มันแรงมากนะครับ อันนี้คือบอสเป็นสายสากลนะ Doctor Strange คือแรงมากจริงๆนะครับ แล้วคือนี่ไม่มี lead เพิ่ม debuff ลดพลังป้องกันก็คือมีขนาดนั้นไม่สามารถ buff up ได้อีก เก่งจริงๆ Doctor Strange สำหรับในโหมดของ Dispatch เนี่ยถ้าเกิดในอนาคตเนี่ยมี Sector 14 15 เนี่ยผมว่า Doctor Strange เนี่ยก็น่าจะเป็น อีกหนึ่งในตัวเลือกหลักๆของใครหลายๆคนที่จะเอามาใช้ในการลง Dispatch นะครับ แล้วนอกจาก Dispatch เนี่ยพวก Shadowland เนี่ยมันก็เก่งเพราะมันสามารถลดพลังป้องกันได้ถูกไหมล่ะ สรุป Magneto สรุป Doctor Strange ให้นะครับ เพราะว่า หลายคนค่อนข้างที่จะสนใจตัวละครนี้มากเลย ผมเข้าใจว่าหลายคนน่าจะผิดหวังกับยูนิฟอร์มที่แล้วมาใช่ไหมยูนิฟอร์มนี้เนี่ยเก่งขึ้นมากๆนะครับ เก่งขึ้นกว่ายูนิฟอร์มเก่ามากๆ แล้วก็เปลี่ยนเป็นวายไลท์ด้วยนะครับ ตัวละครมันเก่งในหลายโหมดมากๆ ถึงแม้ว่าใน Boss Legend หรือว่า ในบางโหมดอาจจะดูไม่ได้เวอร์มาก เพราะใน ABX เนี่ยมันก็ชนๆกับ Magneto ได้ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะปั้นมาเล่นหรือว่าใครอยากจะขึ้น tier 4ใครชอบ Doctor Strange เนี่ยยูนิฟอร์มนี้สามารถจัดได้เลยนะครับ โหมดที่ผมคิดว่ามันจะ outstanding จริงๆเนี่ยก็คือตัวของ ABL เพราะว่า ABL เนี่ยตอนนี้ Doctor Strange เป็นตัวละครที่สามารถทำคะแนนได้เยอะที่สุด ใน เกมสำหรับวันวายไลฟ์ฟ้าผู้ชายนะครับ เพราะว่าการันตีเลยว่า Magneto ใส่เกียร์ม่วง Mighty หรือว่าถ้าเกิดเป็นบิวแบบนั้นอะ Magneto ยังไงก็ไม่สามารถทำได้ 14 ล้านครับ Magneto เก่ง ABX มากแต่ว่า ABL มันไม่ค่อยเท่าไหร่ Doctor Strange นะครับตอนนี้เนี่ย Meta ABL ABX เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะเล่นตัวอะไร เราอยากจะปั้นตัวอะไร ถ้าเกิดเราอยากจะเล่น Magneto ต่อก็เล่น Magneto ได้ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะแบบโอเค มีม่วง Brilliant อยู่ยัดตัวเดียวแล้วจบไปเลยเนี่ยก็คือเป็น Doctor Strange นะครับ แต่ไม่รู้สิ ผมชอบเล่น Magneto มากกว่า นั่นแหละตัวละครมันเก่งมาก แล้วก็มันไม่ใช่แค่เก่งใน Boss Legend Dormammu แล้วก็ ABX ABL นะ มันยังมีโหมดอื่น เช่นแบบพวกโหมด ZOMBIE เนี่ยก็เก่งมาก แล้วก็ตัวของ Chris Pratt คือเป็นยูนิฟอร์มที่ผมไม่คิดเลยว่ามันจะเก่ง เพราะว่าผมคิดว่า Doctor Strange เนี่ยจากการที่อ่าน patch note เนี่ยคือมันเป็นตัวละครที่กากมาก แล้วมันก็ ผมคงคิดว่ามันก็คงจะกากต่อไป แต่ว่านั่นแหละมันผิดคาดมากๆนะครับ แล้วก็happy ยินดีด้วยกับคนที่เป็นแฟนคลับหมอ แล้วก็ผิดหวังมากับ ชุดปีที่แล้วนะครับ รอบนี้เนี่ยเก่งแล้วสามารถซื้อได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย